มีบ่น้อหลังนี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง แม่นแล้ว แม่นแล้ว นี่ครับ หลังสามทำงานครับพี่น้อง มีแต้มบ่ครับ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ โอ้ย ติดร่องเงาหางครับ นี่เป็นอุปกรณ์เฮาครับ ที่เฮาสิมาดักมื้อนี้ครับ กับซังตายที่ลุงเนตร พาลุยให้มาครับ หกหลังครับ กับเหล็กครับพี่น้อง กับเหล็กสี่หลังครับ สวัสดีครับ สาระพรรณชาแนลครับพี่น้อง พาสองเก๋อออกมาล่าหนูครับ กับเหล็กครับพี่น้อง สี่หลังครับ กับซังตายที่เฮาเปลี่ยนชื่อที่ลุงเนตร พาลุยให้เฮามาครับ หกหลังครับ รวมทั้งหมดเป็น 10 หลังครับ เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งหมายนะครับ มาเบิ่งคลองนะครับ งามงามครับ นั่นครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งขี้ขวยครับ พุ้นครับพี่น้อง ฮูซึนวืนอยู่ครับ เฮ้ย สะออนครับพี่น้อง นั่นครับ โพนหนูแท้ๆ ล่ะครับ นี่ครับ เฮาสิใส่กับเหล็กลองเบิ่งไว้ครับพี่น้อง ปากขี้ขวยนี่ล่ะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ สี่หลังครับ เฮาสิใส่ไว้นี่ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ อืด เบิ่งแน่ครับพี่น้อง เบิ่งฮูแน่ เบิ่งคลองครับพี่น้อง งามงาม เฮาสิลองเบิ่งครับ ใส่เทิงกับซังตาย เทิงกับเหล็กเลยพี่น้อง เฮาได้เหี่ยปูครับ ลองลุ้น ลองลุ้นครับ มันก็สิออกมากินปูนี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งคลองงามๆ ครับ ออกมาครับพี่น้อง นี่ครับ อย่า เบิ่งมันออกมาหากินทางพี้ครับ เบิ่งคลองมันครับ เบิ่งครับ ครับ นี่แหละครับ หมายที่เฮาสิใส่ครับ เบิ่งเนี่ยครับ คลองงามหลายพี่น้อง มีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ ลองมาลุ้นมาติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็งามคือกันครับ อู้ เบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง มาเบิ่งคลองขามครับมาเบิ่งคลองขาม คุณนะครับ คลองจึงปึงเลยครับพี่น้อง คุณครับ คุณครับ ไปหาโพ้นคุณพี่น้อง ปาดเบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย สิมานบ่พี่น้องมาลองเบิ่งครับ หมายงามครับหมายงามครับมือนี่ นี่ครับ กับตั้งตายเฮาครับ นี่ครับผม นี่ครับรูปร่างหน้าตาเป็นสิครับ อย่าเผลอมือมาใส่นะครับพี่น้อง หมายครับ เอานี่โปกจักน้อยครับ โอ้หมายงามครับหมายงามครับ นี่ครับวิธีใส่พี่น้อง หมายงามคักครับมือนี่ นี่ครับรูปร่างหน้าตาครับ หมายงามๆข้องงามๆครับ ครับพี่น้อง ที่จะคล้องงามๆครับ โอ้หมายเด็ดครับหมายเด็ดครับมือนี้ครับ โอ้หมายนี่คักครับพี่น้อง คักคักเลยครับคักคักเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม กลับเหล็กเหี่ยปูเฮาครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ลองเบิ้งครับ ลองเบิ้ง ปกไว้ครับ ปกไว้ เฮ้ย เบิ้งขี้ขวยเนี่ยพี่น้อง พุ่นครับ เบิ้งฮูนะครับ จึงปึงอยู่พุ่น นี่ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับ นี่ครับ เหี่ยปูคือกันครับ ลองเบิ่งเหี่ยปูพี่น้อง ใส่หม่องปากขวยนี่เลยครับ กับอันนี้ครับ ออกมา มาพ้อเหี่ยปูสิเป็นจังไดครับ มื้ออื่นมาลุ้นมาติดตามนำกันครับพี่น้อง สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ มาครับพี่น้อง มายามเบิ่งดูครับ มีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับ อู้ บ่มีครับพี่น้อง แต่หลังนี้บ่มีครับ บ่ฮอยมากินเลยพี่น้อง อู้ย พุ่นแหมครับ เบิ่งหลังนั่นอีกครับ ไปเบิ่งหลังนั่นอีก มีบ่น้อหลังนี้ครับ อู้ ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง มีแต้มครับ มีแต้มครับ นั่นครับ อู้ พอได้ป่นอยู่พี่น้องครับ ใส่งามครับนี่ครับ เฮ็ดกูจูเลยพี่น้อง นั่นครับ บ่วงเหล็กหนีบครับ สี่หลังถืกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ มาลุ้นกันเลยครับ มรดกที่ลุงเนตรให้มาเป็นจังไดน้อครับน้อ อู้ย หลังนี้บ่มีหยังพี่น้อง นี่ครับ แหวครับ หลังนี้ครับ หลังสองครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ลั่นครับ ครับ บ่ลั่นเลยพี่น้อง นี่ครับ หลังสามครับ หลังนี้เป็นยังไงล่ะครับพี่น้อง เอ้า หลังนี้มีลุ้นครับ เป็นยังไงล่ะครับ แม่นแล้ว แม่นแล้ว นี่ครับ หลังสามทำงานครับพี่น้อง อุ้ย สะออนแล้วครับ สะออนแล้ว ติดอย่างละตูแล้วครับ นี่ครับ สะออนแล้วครับพี่น้อง ครับ สามหลังพี่น้อง ถืกตัวหนึ่งแล้วครับ ไปพี่น้องไป ไปลุยอีกครับ คุณครับ ฟังทางนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ คลองข้ามมางามงามพี่น้อง มาลุ้นมึงดูครับ มาลุ้นมึงดู มีแต้มบ่ครับ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ โอ้ย ติดร่องเงาหางครับ อาด เหยียบบ่ได้ครับ แต้มนี้ครับ เหลือเบิ่งเนี่ย ติดอยู่หางหน่อยๆครับ คุณครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แสดงว่าหนูมันแล่นข้ามเร็วครับ กลับเกือบลั่นบ่ทันพี่น้อง โอ้ ก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ ครับพี่น้อง สำหรับมาโพนหนูมื้อนี้ครับ ก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ กับเหล็กสี่หลังถืกหนึ่งโตครับ กับฟ้าลั่นที่ลุงเนตรให้มาหกหลังถืกสองครับ ได้สามแต้มครับมื้อนี้ครับ หากินก็พอได้ปนอยู่ดอกครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ